ตามกูมา มึงอยากได้อะไรขอแค่มึงบอก กูจะ
ไปพี่
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เจอสาวแล้ว เดี๋ยวมึงเลือกเลย เดี๋ยวกูเลือกคนหน้าสุด
สวยทุกคนเลยพี่
เนี่ย สวัสดีครับ เอ่อ
เบลเลย
กำลังจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ สวยแต่งตัวสวยเนาะ วันนี้ใส่สีทองด้วย น่ารักจังเลยแหมไม่ทราบว่า ดวงใจ
เออ
เอ่อดวงดวงดวง
พูดกับฉันเหรอ
ใช่จ้าดวงใจ
อ๋อ
แหมกำลังจะไป
ว่าไงจ๊ะ
กำลังจะไปเที่ยววัดจุฬาหรือเปล่าจ้า
ใช่จ้ะพวกฉันกำลังจะไปเที่ยว
ให้ ให้พี่ไปด้วยได้ไหมล่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกจ้ะไม่รบกวน พวกฉันเนี่ย ไม่ต้องห่วงเนี่ย มากันหลายคนจ้ะ
มีเพื่อนแล้วว่างั้นเถอะ ก็คือว่าพวกพี่เนี่ย ไม่ได้ไปเป็นเพื่อน แต่อยากไปเป็นผัวพวกหนูได้ไหมจ๊ะ
มาเป็นเมีย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไม่พูดจาแบบนี้ล่ะ
Music เฮ้ยพวกเรา ลุยเลย
จัดการ
จัดไปพี่
นี่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน อย่ามาทำแบบนี้เลยนะ โอ้โห เต้นด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นพอมดจะเฝ้ากำหนดสะกดมนต์ให้สาวๆมาสด ให้ทุกคนไฟฟันพอมดมีเกรดใช่ไหมวิเศษเสกกัน ให้คาถาอาถรรพ์เกิดขึ้นพันกับเธอแค่อยากใกล้ชิดแน่นสนิทสะกิดใจ ให้เธอมาลงไหลให้ดวงใจผูกกัน
อย่าเลยจ้ะ
ดวงใจเขาเวทจนเป็นนางเอกของฉัน
โอ๊ยโอ้โห
ให้คาถามนต์นั้นเกิดขึ้นพลันทันท
ดูแลตัวเองกันเองนะ
ี
โอ้ยเดี๋ยว
โอมจะชุบตัวด้วยคาถาคุณแผนให้เธอมาห่วงมาแหนให้เธอมาเป็นหวานใจ
ระวังไปเลย เต้นเลย
เพิ่มแล้วท่านผู้ชม
โอมชอบกูโอมรักกูโอมลงกูให้เธอฟรีแต่กูไม่ให้เธอหันมองใครเอ้าจะเลิกน่ารักกี่โมง
ว้าว
พ่อหมดจะได้ทำใจจะเลิกน่ารัก เมื่อไหรมนต์ใดจะเอาเธอลง จะให้เธอรักเธอลงฉัน
แม้มือไวจริง
คงต้องใช้หัวใจ มาเป็นแฟนฉันได้ไหม เมื่อไร
ทำไมจ๊ะ
จะตอบตกลง
ระวังนะ
จะยอมไม่ยอมทำวันนี้เธอไม่ยอม เฮ้ยพวกมึงจับคนเขาได้หมดเลยจัดการ
อ้าวเฮ้มาเจอสาวที่.